ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม PHEM 203กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีออนไลน์กันกับ ใครครับผมคนนี้ ไหน
RUXD 95ครับผม
ลืมเคหรือเปล่าครับ หรือ
พูดสั้นๆครับ
อ๋อแล้วคนนี้ครับ
คนทักมามีคนทักมา TAK77 ครับผม
แล้วทำไมชื่อ LING ครับ
นี่มันชื่อเล่นผม
อ๋อลิน
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เอาละ ซึ่งผมเก็บกุญแจมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ไปละ เปิดประตูแล้วครับ
ปรับเสียง
เตรียมตัวเล่นผีมานะครับ
งั้นก็เริ่มกันเลย
ผีมาแล้ว
สุดเลยแล้วกัน
มืดกันเหรอครับ
ใช่
ใช่ใช่
ไม่หลอกกูสักคนเลย
นี่กูมาห้องนี้แล้ว
ผมไม่รู้นะครับว่าผีมันจะเกิดตรงห้องมืดหรือว่าห้องไหนนะครับ
ไปเจอลูกดอกสองอันเลยอ่ะ
เว้ย
ไหนลูกดอกเอามา
นี่วันมีปืนอ่ะ
มี
ขอได้ไหมครับ
คุณไปไหนของคุณนะไป
ไม่ให้
ผมมีลูกดอกตั้งสามผมมี
คุณอ้วนอยู่ห้องทางมืดคุณไปทำไมห้องสว่าง
ลูกดอกตั้งสามอันนะ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ตรงนี้
ผีเกิดแล้วครับผีเกิดแล้ว
ผมไม่กลัวมันหรอก
ไม่กลัว
แล้วคุณจะโยนทำไมครับ
โอ้มันมาเร็วมาเร็ว
แสดงว่าคุณเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับผีนั่นแหละ
เนี่ย
ใช่ผมไม่สน ผมไม่สนผมเดิน ผมไม่สนผมเดิน
ตะกี้โปรแกรมอัดแคสครับ ตะกี้โปรแกรมอัดแคสครับก็เลย เฮ้ยผมบักครับผมบักไปกันเลยครับผมบัก ให้หน่อยครับ
ไม่เดี๋ยวคุณก็หนีไม่ได้ถ้ามันเข้ามาไม่มีที่หนี คุณต้องออกไปที่กว้างๆแล้วคุณยิงมัน
สวยครับสวย ยิงโดนไหมครับ
ยิงโดนแต่แม่งบั๊กโอ้โห
ขอนโมให้เกิดห้องนี้นะครับ
มันไม่บักว่ามันจะมีเวลาที่มันจะสลบมันจะวิ่งไล่ก่อนแล้วมันก็ค่อยสลบ
สลบยังครับไอ้เชี่ยมันยังไม่สลบเลยมันยังไม่สลบเลย อ้วนระวังเตียงมันกำลังมา
มันมาที่ ไอ้นี่
เดี๋ยวผมปากระป๋องรอให้นะครับ
อุ้ยนี่ขามันทะลุมาถึงนี่เลย ขามันทะลุโอ้โห
ผมลงครับเตรียมตัวนะครับ ยิงสิครับท่าน สวยครับสวย
นายเดี๋ยวผมไปดูศพมันหน่อย ตายแล้วครับ
อ้าวเรียบร้อยครับ มันโกงตูดนะครับพี่น้อง
ขอค้าง
อย่าไปหายิงหอยทากเล่นนะครับ
ตายแล้วใช่ไหมตายแล้วใช่ไหมเจอผมเลย ท่านผู้ชม นะ
<laughs>
มันคืออะไร
ไม่มีฟ้าสี
ต่อหอยทากไม่มานะ
ไปห้องมืดอีกรอบว่า
ห้องมืดนะห้องมืดไป
จะไปหาปืน
มันไม่มีปืนแล้วครับมันบอกเลย
เออก็มันจะมีห้องที่เปิดประตูอะไร
ใครได้กุญแจอะไรมา
ผมได้กุญแจสีขาวมาคีย์
นั่นก็ต้องไปเปิดห้องตรงห้องไฟครับ จะเปิดห้องนี้
เดียดีเปิดแล้ว
สวยครับ แล้วได้กุญแจอีกกระบอกหนึ่ง
กัน
อันนี้เอายิงไว้สตันนะครับ ส่วนปืนที่สามารถทำให้มันสลบได้ก็มีแค่ปืนลูกดอก
ตอนนี้คือหาของอยู่
ต้องการปืนลูกซองไอ้ต้องการกระสุนต้องการกระสุน
ตอนนี้คือหาไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยลวดเฮ้ยลวดลวดลวด
เออลวดเก็บไปมันต้องใช้คุณน่ะเก็บ
ทำไมต้องเป็นผมอะ
มัน
เฮ้ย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 
ยังสลบอยู่ไอ้เชี่ยเกิดละเดี๋ยว
ไม่เกิดแล้ว
ผมเข้าห้องเตียง
มันเกิดแล้ว
ผมเข้าห้องเตียงพอดีแล้วผมเข้าห้องเตียงพอดี
งั้นก็ปากระป๋องล่อให้หน่อยดิครับ ปาป๋องล่อไปห้องมืดหน่อยดิครับ
ไม่ได้ หาอยู่คุณวิ่งออกมาประมาณ2 ก้าว
<laughs>
แล้วพอคุณบอกว่าผีมันเกิดได้ผมวิ่งหาห้องเตียงเลย
มีคุณอ้วนมีปืนลูกดอกไหมครับ
มีแต่ไม่ให้
มีลูกดอกกี่อันครับ
ไม่เสียงมันอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ครับ
ไม่มีใครออกมาคลิปจะน่าเบื่อไปหรือเปล่า
โอ้หอยทาก
อ๋อปรับความเร็ว
ไม่ก็ตัดตอนออกไป
อุ้ยมันเดินอย่างนี้
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ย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 
เฮ้ยมันเอามันวิ่งออกมาเลยมันไดีเสียงเลย โอ้ย
เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไอ้นี่ไม่โดน
เรียบร้อยโดน
มาแล้ว
ระวังนะมันยังไม่สลบ
มันวิ่งไปหา
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
ใครก็ได้เก็บปืนพกไปที
อุ้ย
ทำอะไรอะท่าน ท่านทำอะไรอะ
เอาปืนอัดตูดมัน
ไปห้องเคาน์เตอร์
แต่ห้องนี้ผมยังไม่ได้เปิดขอดูก่อนเผื่อมีกระสุน
ไปห้องเคาน์เตอร์ครับ ใครจะเก็บบัตรก็เก็บนะครับ
บัตรอะไร
บัตรอะไร
เอ้ยลูกดอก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 
เฮ้ยไม่ใช่
เอาถ่าน
ไหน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 
นี่ในห้องที่ผมมาเมื่อกี้ คุณไม่เดินตามผมแล้วคุณจะเจอไหมล่ะคุณดี
นี่ไง โอ้
แล้วเคาน์เตอร์มันไม่เจอปืนลูกซองตะหลิงหรอก
นี่ทางนี้ทางเดี๋ยวผมเปิดนะครับ ไปใต้ดินนะครับ
ในห้องนั้นมีปืนลูกเอ้ยมีกระสุนลูกซองไหม
ไปใต้ ไปได้มีครับมีครับ มีครับมา
ไม่มีถ่านเลยใครเก็บถ่านไปหมด
ห้องไหนอะที่มีกระสุนลูกซอง
นี่ครับทางนี้ครับทางนี้ครับท่าน ห้องข้างล่างครับ ท่าน
แป๊บนึงผมเปิดอันนี้ก่อน
เจอเศษกระดาษ
ใครเก็บคีย์อ่ะ
ไม่มี มั้ง
เฮ้ยถ่านไฟฉาย
มาไป ผมมีกระสุนลูกซอง
เก็บแป๊บ
เอ้ยไม่มีเปลี่ยนมีปืนลูกซอง
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยกระสุนลูกซองหลิง
เจอสาวไปชายแล้ว
ผมกำลังลงไปอยู่
ชั้นล่างสุดเลย
เหมือนผีจะเกิดแล้วหรือเปล่า
ยัง
เมื่อกี้ผมวิ่งมา
เนี่ย ข้างล่างอะ ชักโชว์ดิชักโชว์ดิ
มาดิ
ชักกระสุนโชว์ดิ <laughs> เสียงชัดเจนฮะพี่น้อง
พร้อมแล้วแต่มีสองเห็นไหมล่ะพี่มันมีสองเนี่ย
อันนั้นกระสุนอะไรครับ
กระสุนอันนั้นกระสุนปืนพก
ไหน กระสุนอะไร
กระสุนปืนพก อะไร
แล้วมันเหมือนกันจัดเลยไม่กล่องมันเป็นอันเดียวกันเลย
กล่องเด็กกล่องแดงปะ
ไม่ได้ดูอ่ะเก็บไป
เฮ้ยผีแมงมุมมันเกิดแล้ว คุณไปให้เร็วที่สุด
มันทิ้งไม่ได้ด้วย เอ้ยมันมาแล้ว
เอาไงวะฮะเอาไงวะ
ไป ไอ้นี่
ต่อต้านต่อต้านมันต่อต้าน
มันกัดผม
มาแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีกระสุน
เฮ้ยมันติดตาม
มันจะตาย
ตาย
สวย
เอ้ย
แล้ว
เอาน่าเสียดายแม่งโยนของในเกมไม่ได้ไม่งั้นให้กระสุนลูกซองท่านอ้วน แล้วคุณไปเก็บ
เฮ้ยปืนกระสุนปืนพกไม่ใช่กระสุนลูกซอง
ไม่ ผมใช้ปืนลูกซอง
ปืนพก นี่ไงเปิดประตูได้แล้วใครจะเก็บคีย์การ์ดครับ
อ๋อกลับไปที่เดิมอ่ะ
ใครจะเก็บคีย์การ์ดครับ
กลับไปห้องเดิมใช่ไหม
ห้องไอ้นั่นอะ
กลับไปห้องใต้ดินเร็ว
ที่มีผีอยู่นะ
ที่มีที่ผีแม่งสลบอยู่
ที่มีผี
แต่ผมมีปืนนะ
ห้องใต้ดินอะ
มีปืนแต่กูไม่มีกระสุน
กูเก็บไปแล้วแต่บันทึกไม่ได้
<laughs> ห้องนี้แหละต้องใช้ ไฟฉาย
เจอยาอย่างเดียวเลยนั่น
กระป๋อง
ข้อความก็เด้งอะไรหาวะเนี่ยเผ่ากูล V4
เปิดให้ครบถ้วนนะเมื่อเจอลูกกระสุน อ๋ออันนี้มันจะเป็นมาเลย เจอนี่
หอยทากอีกตัว หอยทาก
เฮ้ยกระสุนเอ้ยอันนี้กล่องน้ำเงินอ่ะ น่ากล่องอะไรอ่ะ
กล่องปืนพก
ปืนพก
อันนั้นนะปืนพก
มั้ง
อันนี้มันลูกซอง
เฮ้ยหมีแมงมุมเกิดแล้ว
สองมั้ง
แมงมุมเกิดแล้วดูในกล้องวงจร
อันนี้ลูกซอง
แมงมุมเกิดแล้ว
คุณอยู่ไหนกันผมยังไม่รู้เลย
มันลงมาแล้วมันกำลังลงมา
ชิบหายแล้ว
คุณอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้
ผมอยู่ห้องใหญ่ครับอยู่ห้องใหญ่
ห้องใหญ่ผมนั่นแหละผมไม่รู้ อ๋อนู่น
มันกำลังลงมานะครับ
อ๋อห้องคอมพิวเตอร์อะ
ใช่ กำลังลงมานะครับระวังตัวด้วย
ผมมีโอ้ยผมมีหลายแม็กจัดเลยผมยิงมาเลยนะ
มันได้แค่สตันนะ
นั่นแหละสตาร์ทไปก่อนนี่
ไม่มีหาเลย
รอนี่หน่อย
เนี่ยกระสุนลูกซองอีก2 อันอยู่ตรงนี้
ไหน
เฮ้ยคีย์การ์ดเจอคีย์การ์ด คุณพีมาเก็บไว้เลยคีย์การ์ดอะ
ไหนคีย์การ์ด
เฮ้ยกระสุนลูกซองสองอัน
เฮ้ย
นั่นแหละเจอเมื่อกี้
เฮ้ย
มาคีย์การ์ดดิ
แล้วผมยิงไม่โดน
ยิงหอยทาก
ยิงหอยทากยิงหอยทาก
อุ้ยมันยิงมันสตันไอ้มันกลับตรงนี้
แต่ว่าคีย์การ์ด
เฮ้ยพีคุณไม่เห็นได้ไงเนี่ย
เก็บไปละเก็บไปละ
โอ้ยไอ้อันนี้ใช้กุญแจ
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
แล้วแม่งเดินมาละ
มันเล็งใคร
ยิงใครไม่รู้
อย่ายิงดิ สวย
กูยิงหอยทาก
ยิงหอยทากยิงหอยทาก ตาย
ชักแม็กก่อน
เอาเข้ามาใหม่เลย
แล้วปืนผมจะหายไหม
หาย
ไม่รู้ หายแล้วมั้ง
เอาอะไรอ่ะเกมเป็นไรเนี่ย อยู่ๆก็เด้งหลุดออกมาเลยก็กลับเข้าไม่ได้เลย
อ้าว
เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเข้าผิดเกม
<laughs> มันเข้าเกมอะไรวะน่ะ เฮ้ย ดูฝากดูสองทางให้หน่อยเด้อไอ้
เกมไหน
หาย ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ เพราะว่าเกมคุณหลิงนั้น crash นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับผมนะ
หรือจะเอาไปป่าแล้วถ่ายมาไหม
ช่างแม่งเถอะ ขี้เกียจทำเว้ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye ครับทุกคน
กูขี้เกียจลง